โมมังคลาสัมพุทโธกัมพิโนตุตโต อนุธรรมมังคลามากมาสัพพยาปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธ วะละตะเกนโยอนุตตโรสังฆมังคลามากม โลกาปมุญจเลสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโกวินาศตุมะเตภวตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโลธรรมาวทันติ อายุวันโนสุขังพลังสมมาคารวะทานังนิพพานังปรมังสุขัง
สาธุสาธุสาธุครับผมเอาเอาเอานี่ตบผมหน่อยเนาะ
อืมงั้นสปอย
นั่นนั่นปล่อยเออตบผมหน่อยตบผมหน่อยตบผมหน่อย เออจะได้ปัญญาเป็นสูง
อืม
ปัญญาเป็นสูง
อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนเนอะอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืน
ครับผมครับผม ครับครับ
เอออยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืน
เออเอ อผอมไม่โวยผอมไม่โวยบอก <laughs> กินข้าวหลามมาผอมไหมกะ
เออ เอวะจักตระสาติหังจตุโลธรรมาปิสันโนโนตุสะโกโตมังคลาโต อาสัมสัมมิตาเทวะกัปปุปันโทธัมมกาวะตุโนมะ อภิสาสมุสานุเต อุตโตมะธรรมมัสสังโฆมัสอายุวันโนสุขังพลัง
เพียง เนาะ
เอวะจักตระสาติหังจตุโลธรรมาปิ สันโตมังคลาโต อาสัมสัมมิตาเทวะกัปปุปันโทธัมมกาวะตุโน อามวะอภิสาสมพุทธานุเต อุตโตมะธัมมมัสสังโฆมัส อายุวันโนสุขังพลัง
อ่าอ่า เอาเล่นข้างนอกได้ลูกอ่ะ พ่อจะดีดซึงให้ฟัง
น้องต่อยน้อง แม่แดงมาอยู่
อืม
อ๋อ
ออกมาอยู่เป็นคู่เลยครับตอนมาอยู่เนาะ
อืม
ดีแล้ว ก็มีคนมาช่วย ดูแล
อ่านายฮะนายซาเฮ้ย
พับเลยก็ได้พับไปก็ได้
นายซา